ฤกษ์มงคลสำหรับเดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พิธีจุดเทียนพิชัยมงคลมหาโภคทรัพย์ ขอได้เฉพาะเรื่องหนึ่งเรื่องเท่านั้นนะคะ ท่านใดที่ต้องการขอในเรื่องกิจการการค้า เจริญรุ่งเรือง มั่นคง ให้ทำพิธีในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาจุดเทียน สิบนาฬิกาสามสิบเก้านาที สำหรับท่านที่ขอในเรื่องโชคลาภ โภคทรัพย์ ชื่อเสียง เมตตามหานิยม ให้ขอในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที และท่านใดที่ต้องการขอในเรื่องกิจการ การค้า เจริญรุ่งเรือง มั่นคง ให้ขอในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบเก้านาที พิธีจุดเทียนอมาวสีหรือวันจันทร์ดับนะคะ ให้จุดได้ในวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาจุดเทียน สิบสี่นาฬิกาสิบเก้านาที วันปูรณมีหรือวันจันทร์เพ็ญนะคะ สามารถทำพิธีในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาจุดเทียน สิบสี่นาฬิกาสี่สิบเก้านาที อย่าลืมอาบน้ำมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเองนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีประสบความสำเร็จสมปรารถนาทุกประการค่ะ